ในการใช้งานระบบ Data Sharing เราก็จะเข้ามาที่ URL kkudesign.my.canva.site/datasharing ก็จะเจอหน้าตานี้นะคะ แล้วถ้ายังไม่เป็นสมาชิกให้กดสมาชิกก่อน สมัครสมาชิกก็จะมีการต้องใส่ชื่อนามสกุล อีเมล เบอร์โทรศัพท์ ชื่อมหาวิทยาลัยที่สังกัดแล้วก็ใส่รหัสผ่าน แล้วก็กดปุ่มสมัครสมาชิกนะคะ ระบบเมื่อสมัครสมาชิกเสร็จแล้ว ระบบก็จะกลับมาที่หน้าเข้าสู่ระบบให้เราก็กรอกเข้าสู่ระบบนะคะ ในการกรอกข้อมูลเข้าสู่ระบบเราใส่ชื่ออีเมลแล้วก็รหัสผ่านเราก็กดปุ่มเข้าสู่ระบบ หลังจากนั้นเมื่อเราเข้าสู่ระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาเจอหน้าตานี้ในส่วนแถบด้านบนจะเป็นชื่อระบบ แล้วก็ทำทักทายแล้วก็ชื่อผู้ที่ล็อกอินเข้ามา แล้วก็จะมีปุ่มประเมินการใช้งานระบบ แล้วก็ปุ่มออกจากระบบนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการแสดงข้อมูลของสมาชิก ก็จะมีรหัสสมาชิกอีเมลมหาวิทยาลัยที่สังกัดสถานะ ชื่อนามสกุล เบอร์โทรวันที่สมัครแสดงให้เห็น แล้วก็จะมีต่อมาก็จะเป็นส่วนของแดชบอร์ดข้อมูลเปรียบเทียบนะคะ ก็จะมีการแสดงกราฟให้เห็น โดยก่อนที่เราอยากดูข้อมูลเราก็จะมาเลือกว่าเราจะเลือกข้อมูลระดับไหนคณะ หรือว่าหลักสูตรนะคะ ถ้าเลือกแล้วคณะแล้วเราก็มาเลือกตัวชี้วัดนะคะที่เราต้องการ เช่นตอนนี้ก็จะได้ข้อมูลออกมานะคะของเป็นของแต่ละสถานที่ อันนี้จะเป็นข้อมูลเทียบตามปีนะคะ เพื่ออยากเปรียบเทียบของแต่ละสถาบันแต่ละปี แล้วก็การแยกตามหน่วยงานก็แต่ละสถาบันก็จะเปรียบเทียบข้อมูลของตนเองนะคะ แล้วก็มีข้อตารางข้อมูลให้ หรือว่าจะเป็นข้อมูลของหลักสูตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะจำนวนผู้สมัครในการศึกษาอย่างเงี้ยก็จะมีข้อมูลให้เช่นกันแต่ว่าไม่แน่ใจว่าข้อมูลอัปเดตหรือยังก็มีการปุ่มสำหรับโหลดข้อมูลใหม่ให้กดนะคะก็กดเพื่อโหลดข้อมูลใหม่เพื่ออัปเดตข้อมูล อันนี้ก็จะเป็นระบบ Data Sharing นะคะถ้าครับเราออกจากการใช้งานก็คือกดออกจากระบบนะคะค่ะ ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ